กองบังคับการตำรวจนครบาลห้าครับกองบังคับการ สืบสวนสอบสวนนครบาลนะครับแล้วก็ ในส่วนของ กองบังคับการสายตรวจและการพิเศษนะครับภายใต้การควบคุมของท่านรองโชคชัยนะครับท่านรองนิธรนะครับท่านรองเจสันนะครับได้บูรณาการกำลังนะครับ ทั้งสามคดีนะครับเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันนะครับของกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับในส่วนของคดีที่หนึ่งเนี่ยเป็นคดี ชิงทรัพย์ ที่ร้านทองนะครับในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่ย่านพัฒนาการนะครับก็เหตุเกิดเมื่อวันที่สิบเก้า วันวันวันที่เก้า เก้ากรกฎาคม นะครับวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับแล้วก็เวลาประมาณทุ่ม สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับก็ผู้ก่อเหตุหลบหนี นะครับ ชุดสืบสวนของสืบสวนนครบาลห้านะครับก็ได้บูรณาการกำลังกันติดตามนะฮะทราบว่าเบื้องต้นเนี่ยก็หนีไป ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เล่น การพนันนะครับ ทรัพย์สินที่ได้ใช้ไปส่วนไหนไปหรือใช้หนี้ใครไปเนี่ยทางผู้กำกับ สืบสวนนครบาลห้านะครับท่านได้ติด
ก็คนร้ายนะครับได้ก่อเหตุเมื่อวันที่เก้านะครับเมื่อกันเวลาประมาณทุ่มเอ่อ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับที่ ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเส้นถนนพัฒนาการนะครับคนร้ายใช้เวลาคนร้ายได้มีการวางแผนกันโดยการขโมยรถจักรยานยนต์มาก่อนนะครับแล้วก็มีการเคสซิ่งพื้นที่นะครับว่าเป็นร้านสะดวกร้านทองที่ใกล้กับทางออกนะครับมีการวางแผนมาหลายครั้งนะครับหลายครั้งแล้วก็มีการเคสซิ่งดูพื้นที่นะครับก็ใช้เวลาในการใช้อาวุธปืนนะครับ ปลอมนะครับบีบีกันนะครับข่มขู่ เอ่อพนักงานในร้านนะครับแล้วก็ให้เอาทองมาใส่กระเป๋าจากนั้นก็ได้ขับหลบหนีออกไปนะครับบนเส้นถนนพัฒนาการแล้วก็เข้าไปทิ้งรถทิ้งของกลางเอ่อทิ้งรถแล้วก็เปลี่ยนเครื่องแต่งกายนะครับอำพรางนะครับที่บริเวณซอยพัฒนาการห้าสิบหนึ่งนะครับห้าสิบเอ็ดซอยโรงพยาบาลวิภารามนะครับจากนั้นคนร้ายก็ได้หลบหนีไปนะครับเอ่อข้าม แอบหลบหนีเข้าเมืองไปทางประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อไปเล่นการพนันนะครับ แล้วก็กลับมาก็แล้วก็ไปถูกจับ เราก็สามารถติดตามตัวได้ครับถูกจับที่จังหวัดอุบลราชธานีครับส่วนมูลเหตุนะครับ ก็คือคนร้ายประวัติของคนร้ายเนี่ยก็คือ เปิดร้านเป็นช่างสักนะครับ แล้วก็เปิดร้านเป็นบาร์นะครับผู้ช่างสักแล้วก็ด้วยเศรษฐกิจช่วงโควิดนะฮะ เขาได้ถูกจับกุมซึ่งเป็นเจ้าของร้านนะครับ ได้ถูกจับกุมในข้อหาที่ละเมิดฝ่าฝืนพรบโรคระบาดนะครับช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ตกต่ำของชีวิตเขานะฮะ หลังจากนั้นก็มาลงเล่นการพนันแล้วก็ติดการพนันออนไลน์นะครับ
คอสามบาทหกเส้นหกเส้นนะพี่แอ๋ว หกเส้นเดี๋ยวนะพี่นะ คอสามบาทที่สต็อกมียี่สิบห้า จ้ะ มือมือหนึ่งบาท สิบเก้าลบยี่สิบห้า เอาไปหกเส้น
มีแล้วแค่นั้นแหละเสื้อผ้า